ขึ้นเขาด้วยกันนะโยมนะ เขาของศูนย์ปฏิบัติธรรม ปฏินิสโค นี่เป็นช่วงเกือบสุดท้ายแล้ว อันนี้ ไปด้วยกัน
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
จะลงแล้วนะโยมนะ วันนี้ก็ได้ สวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แล้วก็สวดปฏิจจสมุปบาท จบลงแล้ว ก็นั่งสมาธิ แล้วก็แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล ก็เอาบุญให้แก่ญาติโยมทุกท่านเนาะ วันนี้อาจารย์ได้ขึ้นมา บนเขาปฏินิสโค ไหว้หลวงพ่อพระยืนที่อยู่ข้างบนนี้นะ ก็ถึงที่ละ มาถึงเมื่อวานนี้ วันนี้ก็เลย มารายงานตัว ว่าได้มาถึงสถานที่แล้ว นะขอบุญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุ้มครองให้มีสุขภาพแข็งแรง ให้หลวงพ่อด้วย ให้หลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรงจะได้ สอนพวกเราไปนานๆ ครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยเนาะ สวดมนต์ นั่งสมาธิ ก็มีเวลาจะมาเนาะ เพราะวันนี้ ยังไม่เคยได้เหงื่อขนาดนี้เลยนะโยมนะ ขึ้นมาข้างบนในอังสะเปียกหมดเลย นะ ขึ้นมาก็ต้องพักเหนื่อยก่อน พักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ไหว้พระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนั่นแหละ นะนะโมสามจบพุทธังสรณังคัจฉามิ แล้วก็อิติปิโส นะเสร็จแล้วก็ ติดด้วย จบด้วยปฏิจจสมุปบาทเนาะ เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลเป็นอันดับต่อไป ตอนนี้เสร็จกิจแล้วนะโยมนะก็เอาบุญมาฝากทุกๆท่านเนาะ กำลังจะเดินลงไป การลงนี้ไม่ยากโยมไม่เหมือนตอนขึ้น ตอนขึ้นนี่เหนื่อยมากแต่ก็ดีนะ หัวใจเราจะได้สูบฉีด ก็ตั้งใจอยู่ว่าจะขึ้นมา ช่วงที่ยังไม่มีการสอนเนี่ยก็จะขึ้นมาทุกเช้า แล้วก็ ตอนเย็นเนาะ ตอนกลางวันไม่ได้นะเพราะว่าเช้ามืดก็ไม่ได้เช้ามืดนี่ยุงจะเยอะโยม ที่นี่ยุงมีเยอะนะ ก็ตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง ให้ได้เหงื่อ มาที่นี่ 2-3 เดือนที่ออกจากตานังนะไม่เคยได้เหงื่อขนาดนี้เลยนะโยมนะ นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีละ เราได้ทั้งแดดนะวิตามินซี วิตามินดีเนาะได้ทั้งแดดแล้วก็ได้ทั้ง กำลังขา ขึ้นมาหัวเข่า มันก็ยังดังคอดๆอยู่นะโยมนะ แต่ว่าพอ ลงไปลงไปเดินไปเดินไปขึ้นมาขึ้นมาก็ค่อยๆหายไป ทีแรกมันก็ยังเจ็บอยู่ แต่ว่าพอเดินไปเดินไปแล้วก็ค่อยดีขึ้น ขาลงนี่สบายโยมนะขาลงนี้ไม่ยาก เนาะเป็นบันไดก็เป็นข้างขั้นเนี่ยคุณพ่อกับคุณแม่สมพิษทำไว้ให้ โอ้สะดวกสบายดี มีราวด้วยนิยมคนแก่เกาะราวไปได้ สาวราวขึ้นมาได้เลยนะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ได้ ถ่ายรูป การประดับตกแต่งนะภายในเจดีย์ นะก็ยังไม่เสร็จนะประดับตกแต่ง ก็ กำลังเริ่มกันอยู่ ก็อย่างที่ถ่ายให้เห็นนั่นแหละ ใครอยากจะทำบุญด้วยอะไรด้วยก็ ทำบุญด้วยกันได้นะ ติดต่อมานะโอนเงินเข้าบัญชีของคุณแม่ ไม่มีใครทำคุณแม่สมพิษก็ทำคนเดียว นะพวกเราใครอยากจะทำก็ทำด้วยนะ ก็เป็นบุญกุศล สร้างที่สำหรับให้คนได้ขึ้นออกกำลังด้วย นะได้กราบด้วยได้อะไรหลายๆอย่างนะที่เขาทำกันนี้ตรงนี้นะ อันนี้ก็ เอาบุญมาฝากญาติโยมทั้งหลายเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยนะ ยังขาลงนี่สบายอ้าวขึ้นมาดิ ขึ้นมาขึ้นมาแล้ว นะเจออาจารย์มหาบุญธรรมกำลังขึ้นมาพอดีเลย เร็วไม่ได้ถ่ายรูปหรอก ถ่ายวิดีโอ <laughs> หนักก็ถ่ายรูปอีกว้าว ไม่ต้องจ้างนะเนี่ยถ่ายให้ไม่ต้องจ้าง มหานำมานิมนต์เลยครับนิมนต์เลย โอ้โห ท่านมหาบุญธรรม นำญาติโยมมาไหว้พระ สวดมนต์ โอ้ขึ้นมาเลยโยมไม่เป็นไร
ยายนุ้ยยังขึ้นมา
ค่อยๆค่อยๆได้เลยแหละ โอ้โห เป็นบุญนะเนี่ยได้กำลังด้วย
พระอาจารย์
ไม่เหนื่อยเลยดูเหงื่อดิ
แข็งแรงนะพระอาจารย์
ฮะ
พระอาจารย์ยังแข็งแรงนะเขา
นั่นดิให้พรหน่อยดิให้พรให้อยู่หมื่นหมื่นปีเนาะ สาธุสาธุโอ้โยคีเข้ามากันละโยม นี่มาเขาก็ขึ้นมากราบพระก่อน โอ้โหดีจังเลย อาจารย์ไหว้พระพุทธคุณธรรมคุณ สวดปฏิจจสมุปบาทให้แล้ว นะโอ้โห โยคีเก่าๆทั้งนั้นเลย ยิ้ม <laughs> อาจารย์ขึ้นมาที่แรกขาหัวเข่างอแงกงอแงกอ่ะ มันดึงคอแคกคอแคก
ก็บอกพระอาจารย์ทองมั่นอยู่ข้างบนก็เลยขึ้นได้
โอ้โห
มีพลังมีเป้าหมาย
หยุดเป็นที่ที่ได้โยมมันเหนื่อยเนาะ หยุดไปที่เนี่ยเกาะราวไประวังนะค่อยๆขึ้น พอเหนื่อยหายใจเต้นแรงมากเข้ามาเข้าเราต้องหยุดให้มันเต้นเป็นปกติแล้วก็ค่อยเดินต่อ ไม่ยากหรอกนะโยมนะ ดูอาจารย์66แล้วยังขึ้นได้เลยโยมเท่าไหร่ โยมเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
70
โอ้ย70แล้วโยมไม่ถึงนี่
67จ้ะ
นะ67แก่กว่าอาจารย์ปีหนึ่งไม่เป็นไรเนาะ ขึ้นไปนะโยมที่มาปฏิบัติธรรมเขามาก่อน ก็เลยไป ไหว้พระไปสวดมนต์กับอาจารย์มหาบุญธรรมนำไปนะ อนุโมทนาด้วยนะ โอ้เนี่ยอาจารย์บอกว่าได้กำลังด้วยได้บุญด้วย นะขึ้นลงนะ15 วันเนี่ยลองแข็งแรงแน่ๆเลยโยม